สวัสดีค่ะ มาพบกันในยามสวยๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้ทำการสามข้าวจนแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ อาจสิบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยปานใดค่ะ นี่นะคะ ป๊าดว่าแม่นมันน้อยๆมันมาเฮ็ดอีหลี หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง พู้นยาวไปจนฮอดพู้นค่ะ หม้องที่สามไปจนฮอดศูนย์ค่ะ นี่หม้องระหว่างกลางนี่แหละค่ะ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ ตำบลน้ำคำ อยู่ทางในพู้นก็มีว่างๆใหญ่ๆพู้นค่ะ พู้น รอรอศูนย์ สามแล้วนะคะ ก็เลยได้ทำกัน วันตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เลยว่า จะเมื่อละค่ะ จักหน่อย กว่าจะเสร็จได้นะคะ อันนี้คือตัวที่แบบ จ้างเพิ่นมาสามไว้ท่า เพราะว่า งะหน้าลงนี่นะมันเป็นหน้าจกค่ะ ก็เลยแบบว่า น้ำหง ช่วงว่าหันฝนตกเร่งเนาะ ก็เลยหว่าน แต่มันปกติก็หว่านนั่นล่ะค่ะ หลายท่านก็บอกว่าซุมื้อนี้เขาทำนาหว่านกันแล้วน้องแบม หว่านค่ะ แต่ว่ามันว่าง เพราะว่าน้ำหลาย มันเลยบ่ออก นี่ค่ะ อันนี้คือตรงที่สามทั้งเบิดเลยค่ะ จ้างเพิ่นมาสามไว้ท่า แต่ว่าเงิน จ้างเอาซ้ำเงิน ก็เลยบ่แล้วนะคะ ก็เลยได้มาเฮ็ดเองอีก ตอนนี้ก็จะเดินไปดูก่อนนะคะว่า งานอื่นเป็นจั่งใด นี่ค่ะ โอ้ มีหม่องว่างอีกอยู่ตัวนี้ เล็กๆ นี่ค่ะ บรรยากาศไร่นาเนาะ คือรกแท้ นาบ่มีผู้เฮ็ดก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง นานี่ล่ะค่ะที่หนูมาตัดข้าวปีนั้น ปีน้ำท่วมนั่นน่ะ กว่าหนูสิตัดแล้วเนาะ ใช้เวลาหกมื้อ ตัดมื้อละสองไร่ เพราะว่ามันจะแบ่งเป็นงานค่ะ งาน งานหนึ่งประมาณสองไร่นี่ล่ะ หญ้าหลายอยู่เดะพี่น้อง นี่ค่ะ หลังจากสามแล้วก็สิได้มาเบิ่งความเรียบร้อย เบิ่งหญ้าเบิ่งยุง คันมันนู่นนี่นั่นก็สิได้มาจัดการนะคะ นี่พี่น้อง งานที่สามเนาะ ตามที่เห็นเลยนะคะ เยอะมาก ว่างหลายแรง งานนี้เฮ็ดน้ำดีนะคะ แต่ว่าเฮ็ดยากมาหลายปีแล้ว เพราะว่ามันเป็นนาจก สี่ห้าปีแรกนี่รถเกี่ยวบ่เกี่ยวให้เลยเดะค่ะ ต้องมาเกี่ยวมือเอา แล้วก็ แล้วตอนน้อยน้อยนี่มา มาเฝ้าข้าวอยู่นี่ล่ะค่ะ จนฮอดดึกฮอดดื่น เพราะว่าเกี่ยวแล้ว ท่าผู้มาขนให้ นี่นะคะ โอ้ งามล่ะค่ะ หลังจากที่สามไปช่วงโดนเติบมันก็สิแตกกองมาจั่งซี้นะคะ สวยงามนะคะ นี่ล่ะค่ะ ถามว่าอยากเฮ็ดนาดำบ่ก็อยากเฮ็ดเดะค่ะ เพราะว่าถ้านาดำมันก็จะสวยแบบนี้ แล้วมันก็สิบ่หญ้าหลายคือนาหว่านเนาะ เพราะว่าส่วนมากพื้นที่ทาง พื้นที่ทางนาหนูส่วนหลายนะคะ สิ สิมีนาคำอยู่แค่นิดเดียวค่ะ บ่ถึงไร่ของหนูเนาะ ของคุณยายนี่เนาะ สิมีนาที่มีน้ำอยู่แค่บ่ถึงไร่ แต่ว่าส่วนอื่นก็จะเป็นนาโนนนะคะ นาโนนก็คือนาที่สูง มันจะเฮ็ดยาก เพราะว่าถ้าฝนบ่ตกอีหลีอีหลอก็น้ำจะบ่หงค่ะ เห็นบ่ค่ะ บ่มีน้ำเลยเดะ บ่มีน้ำหงเลยเดะค่ะ มีแต่ว่ายังดีที่มันยังชุ่มอยู่ ก็ยังมีตรงที่ว่างอยู่นะคะ เดี๋ยวมื้อใหม่จะได้มาย่างหาสามหม้องที่ว่าง สามแล้วจั่งว่ากันเนาะ แล้วก็จะได้มาทำการจัดการวัชพืชทั้งหลายแหล่นะคะ นี่มีแต่หญ้าหางกา อันนี้คือปีนี้คือน้อยเดะค่ะ เพราะว่าฝนดีแหน่ช่วงแรกแรก ถ้าช่วงแรกแรกฝนบ่ดีนี่คือแบบหญ้านี่แฮ่งสิยิ่งใหญ่อลังการเลยค่ะ เสร็จจากนี้ก็จะไปทำนาโคกก่อนนะคะ คันซั้นก็สิมาเฮ็ดนี่ให้มันแล้วก่อน อันนี้นะคะคือที่นาของหนูนะคะ ให้เบิ่งบรรยากาศไร่นาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ กว่าสิตัดแล้วเนาะปีนั้น โอ้ย คิดฮอดหลาย บัดน้ำมาท่วมบัดนี้ โอ้ย เบิดคำสิเว้าค่ะ แต่ว่าปีนั้นน่ะหลังจากที่หนูตัดแล้วเนาะค่ะ ฝนตกบัดนี้ ปีที่น้ำท่วมนั่นนะฝนตก ข้าวงามว่าซั้นน้ำหง เอาปุ๋ยมาใส่ อู้ย ข้าวงาม กลับไปบ้านไปบอกแม่ยายว่าแม่ ฟันเล้าไว้เลย ว่าจั่งซี้ล่ะ แม่ยายหัว แม่ยายกับพ่อตาหัว หูขี้กูนี่เลาว่า บัดนี้ พอแต่น้ำมาท่วม โอ้ย ความหวังพังทลาย ฝั่งนี้ก็จะมีน้ำหน่อยนะคะ ก็สวยค่ะ เพราะว่ามันมีน้ำ หญ้าบางทีพี่น้องหญ้าในกระแท หญ้าหวายเดะนี่ อันนี้ไม่ใช่ของหนูแล้วนะคะ ของหนูจะสิ้นสุดฮอดนี่ นี่มาเห็นนี่กะ ก็อยากมาตัดอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่าความสามารถก็น่าจะลดลงนะคะ เพราะว่าเราเฮ็ดงานหลายหน้าที่เนาะ บ่ได้เฮ็ดนาอย่างเดียวมันก็เลยรู้สึกแบบว่า อยากมีเวลาพักผ่อนบ้างก็เลยว่าช่างมัน บอกยายว่า ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น เพราะว่ามันก็เมื่อยเนาะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คันสิให้จ้างก็มันมีหลายอย่างที่เราต้องเฮ็ดอยู่เนาะค่ะ คันเอาเงินไปจ้างมาแล้วก็สิบ่ได้เฮ็ดอย่างอื่น มื้อนี้ก็นัดกับพ่อตาสาไว้ว่าสิไปซื้อปุ๋ยนะคะ ตอนบ่าย ไปซื้อปุ๋ยมาใส่ข้าวนะคะ ซื้อมาไว้ให้เพิ่นจ้างคนไปหว่านให้ ให้ฝนตกมาจักหน่อยนะคะ อืม แล้วก็จะสิ้นสุดที่งานนี้นะคะ นี่พี่น้อง ดอกไม้ที่พบได้ยากแล้วนะคะ ในช่วงนี้ ในแบบในสมัยนี้เนาะ หอมหอมเลยค่ะ ดอกโมก มีอยู่แต่นี่เลยค่ะ หนูอยากให้ทุกคนได้กินนำหนูแรง เพราะว่ามันหอมนะคะ อุ้ย ตายตายตายงานนี่ หญ้าหังกาหลายแรงพี่น้อง นี่นะคะบรรยากาศ สภาพก็สิมอมแมมคือเก่าค่ะมื้อนี้เพราะว่ามาดำนาเนาะมาสามข้าวมาหอบมัดกา สิหันให้เบิ่งนี่นะคะขี้ตมก็สิติดหน้าแหน่จักหน่อยเพราะว่า <laughs> ตามประสามาเฮ็ดเวียกเนาะค่ะเนาะก็ อันนี้ก็คือบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ แต่แต่ก่อนอยู่บ้านก็เป็นเกษตรกรค่ะ เป็นสาวชาวนาชาวไร่นะคะ แล้วก็หลังจากที่ไปอยู่หมอลำก็เป็นเกษตรกรคือเก่าค่ะ เป็นลูกชาวนาคือเก่าอยู่ในมันอยู่ในสายเลือดเนาะค่ะ กลับมาบ้านช่วงพักวงก็คือว่ามาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะคะ เพราะว่าครอบครัวเรามีกันอยู่แค่นี้นะคะ